อยากเปลี่ยนน้องหนอนให้เป็นมังกรทำตามได้เลยค่ะ 1. ทำสัญลักษณ์โอเคแบบนี้นะคะ แล้วเป็นน้อง รูดขึ้น รูดขึ้น แบบนี้แล้วก็จุกไว้ที่บน ค้างไว้ 2-3 วิทำแบบนี้วันละ 5 ครั้ง 2. ทานสมุนไพรที่ช่วยเพิ่มความเติบโตให้น้องนี่เลยค่ะ มาดามคอดี้พัท 3. ฝึกขมิบก้นทุกวัน 7 เหตุผลทำไมต้องนวดน้องจุดจูก่อนไปฟังฝากกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะคะ 1 เลยรู้จักอวัยวะของตัวเอง 2. คลายเส้น 3. ชื่นชมตนเอง 4. กระตุ้นฮอร์โมน 5. ความเป็นชาย 6. ฝึกใจตนเอง 7. แก้ขนาดหลั่งเร็วและไม่แข็ง เพียงคุณกินสิ่งนี้ น้องกระเจียวของคุณก็เติบโตได้อีก มีอะไรบ้างก่อนไปฟังฝากกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะคะ 1. ช็อกโกแลต 2. พริก 3. ปลาแซลมอน 4. แตงโม 5. หัวหอม 6. ไวน์และ 7. สมุนไพร